ครั้งนั้นแล ท่านพระอนุรุทธะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่อันควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาสเถิด ข้าพระองค์เห็นแต่มาตุคามโดยมาก เมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามประกอบด้วยธรรมะเท่าไรหนอ เมื่อตายไปจึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรมะสามอย่าง เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ธรรมะสามประการเป็นไฉน คือ มาตุคามในโลกนี้ เวลาเช้า มีใจอันมลทิน คือความตระหนี่กลุ้มรุมอยู่ครองเรือนหนึ่ง เวลาเที่ยง มีใจอันความริษยากลุ้มรุมอยู่ครองเรือนหนึ่ง เวลาเย็น มีใจอันกามราคะกลุ้มรุมอยู่ครองเรือนหนึ่ง ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคาม ผู้ประกอบด้วยธรรมะสามอย่างนี้แล เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก